เพลงของขวัญที่มีลมหายใจ คุณแม่แต่งให้พี่มินตรากับน้องมาร์ตินนะคะ
ก่อนจะมีพวกหนู แม่เคยหลงทางในโลกที่วุ่นวาย ใช้ชีวิตให้ผ่านไปในแต่ละวัน โดยไม่มีจุดหมายที่ชัดเจน แต่ในวันที่ได้สบตา ได้ยินเสียงหัวเราะของหนู โลกใบเดิมที่แม่เคยรู้จัก ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขอบคุณนะที่เลือกมาเป็นลูกของแม่ ขอบคุณที่ยอมแพ้ เดินทางไกลมาเจอกันมือเล็กๆ คู่นี้ที่กุมมือแม่ไว้ มันเติมเต็มหัวใจที่เคยว่างเปล่าให้เต็มล้น เพราะมีหนู ชีวิตแม่ถึงมีความหมาย หนูคือความสดใส คือรุ้งกินน้ำหลังฝนพรำ จากโลกที่เคยมนเทา หนูระบายสีให้งดงาม ทุกรอยยิ้มของหนูคือพลังให้แม่ก้าวไป ขอบคุณที่เกิดมานะ ตัวเล็กของแม่หนูคือที่สุดของหัวใจ ขอบคุณที่สอนให้แม่รู้จักคำว่ารักอย่างไรเงื่อนไข สอนให้แม่เข้มแข็ง จะเป็นโลกทั้งใบให้กับหนู ทุกอย่างก้าวที่หนูเติบโต ทุกคำพูดที่หนูเรียกชื่อแม่ มันคือเสียงดนตรีที่เพราะที่สุด ที่แม่เคยได้ยิน ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเจอเรื่องร้ายหรือดี ขอให้หนูรู้ไว้ ว่าจะมีแม่คนนี้อยู่ตรงนี้เสมอ จะดูแล จะถนอม จะเป็นบ้านที่ปลอดภัยให้กับเธอ เหมือนที่หนูเป็นแสงสว่าง นำทางชีวิตแม่ตลอดไป